โอ้ยเกือบอุ้ย เราก็อยากรู้อยากเห็นซะด้วยนะครับนะ แค่ชะโงกหน้าไปนิดเดียวเกือบตกแล้วนะครับนะ คุณตีนจัดเลยเกมของผมเองนะครับ Gemini Flame Alpha Dragon เกมที่ผมพัฒนาเองหาซื้อได้ใน Steam ลิงก์ที่ฉันอยู่ด้านล่างสนใจสามารถเล่นได้บนที่ GO เลยนะครับผม อุปกรณ์ทำพิธีของผู้มีเขาเพิ่มความถึกทนอย่างยิ่งยวดความถึกทนต่อต้านเขาคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำหรับผู้มีเขานะครับนะเพราะมีเขาพวกเขาจึงเป็นผู้ได้รับเลือกโดยเฉพาะพวกเขาคือเผ่าพันธุ์ที่แตกหน่อใหม่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าถือเป็นสัญลักษณ์แห่งผู้นำวิญญาณอ๋อเข้าใจแล้วครับคุณผู้ชมครับ โอเคกูเล่นมาตั้งนานคือนึกออกไหมว่าไอ้พวกไอเทมพวกนี้พวกเครื่องประดับเขาผู้มีภูมิคุ้มกันพวกนี้นะครับนะว่ากันว่าคือเขาที่แตกหน่อนะครับนะเขาของอสูรที่มีชีวิตยืนยาวและแตกหน่อใหม่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าจบจนกลายเป็นภูตบรรพบุรุษนะครับนะคือต้องเข้าใจด้วยว่าคำสาปปรสิตกับการที่คุณมีเขางอกแบบภูตน่ะมันคนละอย่างกันก็คือไอ้คำสาปปรสิตที่มันงอกงอกเงยๆขึ้นมาเนี่ยมันเป็นคำสาปนะครับก็คือมันมีหนอนชอนอยู่ในตัวแล้วก็ทำให้อาเจียนออกมาเป็นเลือดหรือว่าทำให้คนคนนั้นร่างกายบกพร่องนะครับแต่เขาของบรรพบุรุษที่เราเห็นน่ะไอ้ที่อยู่ในแม่น้ำซอฟออฟเฟราอะไรพวกนั้นนะครับนะอันนั้นน่ะมันคืออีกเผ่าหนึ่งแยกไปเลยพวกเขาไม่ใช่มนุษย์พวกเขาเป็นเผ่าพันธุ์ที่แบบเหมือนธรรมชาติเหมือนที่แยกออกไปต่างหากนะครับพวกมา get จริงๆนะครับว่าอ๋อก็คือว่าที่ทำไมพวกเขาบูชาอสูรเป็นเทพนะครับเพราะว่าเขาเข้าใจผิด เขานึกว่าเป็นพวกเดียวกันมันคนละพวก <laughs> ว่าตายละ <laughs> โอเคอย่างน้อยความลับอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งในเกม Elden Ring ก็ได้รับการเฉลยแล้วนะครับว่าทำไมเขาถึงมีพวกภูตบรรพบุรุษที่มันยิงธนูแรงๆกันอยู่ใต้ดินนะครับและทำไมพวกเขาหนีไปอยู่ใต้ดินเพราะว่าพวกเขาไม่อยากยุ่งกับพวกมาริกานั่นแหละง่ายๆนะคุณผู้ชม get ใช่ปะเขาไม่อยากยุ่งด้วยนะครับและพวกเขาเป็นอมตะโดยธรรมชาติของพวกเขาอยู่แล้วพวกมาริกาหรืออะไรพวกนี้ก็ต้องการจะทำลายล้างทิ้งนะครับเพื่อที่จะแบบว่าใครแบบว่านับถือพวกเทพตนอื่นนอกจากพวกตัวเองนะครับมันเลยจะเป็นเหตุผลอีกไงว่าทำไมเขาถึงมีเทพในโบราณกาลหลายเทพนะครับนะเดี๋ยวให้ดูอีกตัวหนึ่งนะครับนะนี่ข้อมูลตรงนี้ครับไอเทมพี่เยอะเนาะ <laughs> อันนี้ขนมาจากแผ่นดินหลักทั้งหมดนั่นแหละอ่ะนี่ไงครับคุณผู้ชมครับว่าเจ้าแห่งภูตบรรพบุรุษเนี่ยเขาหมายถึงภูตตัวเนี้ย อันนี้แหละครับก็คือว่าเป็นภูตบรรพบุรุษคือพลังพิศวงที่อยู่นอกเหนือพฤกษาทองชีวิตแตกหน่อจากมรณะชีวิตแตกหน่อจากชีวาชีวิตเป็นเช่นนั้นเอง นั่นแหละเลยนี่แหละคือเทพตนแรกๆหรืออสูรตนแรกๆก็แหละที่เขาเป็นกันมนุษย์เขาควายอ่ะเอาง่ายๆนะครับนะแล้วบังเอิญนะครับชาวบ้านไปเห็นอาจจะมีการแต่งงานแล้วกลายเป็นพิมพ์หลอมนะครับอย่างที่ผมเคยสรุปไปแล้วเนาะครับใช่ไหมคุณผู้ชมครับแต่ที่มันหาก็คือว่า พอมีคนอุตริเห็นว่าเฮ้ยถ้าติดเชื้อตัวนี้ไปแล้วอ่ะกูจะกลายเป็นเหมือนกับอสูรเลยเพราะกูจะมีเขางอกเต็มตัวเลยแล้วเขาจะงอกขึ้นยาวขึ้นแบบทุกวันทุกปีนะครับนะก็เลยจะเกิดแบบว่าไอ้พวกแบบประมาณนี้นะครับพวกมอกอสหรือมอกนะครับนะซึ่งแน่นอนนะครับว่าไม่ใช่นะครับนะพฤกษาทองก็กลายเป็นว่าพูดถูกส่วนหนึ่งนะครับว่าเฮ้ยคนที่เป็นพวกเด็กต้องสาปเนี่ยอันเนี้ยไม่ใช่นะครับ <laughs> พวกนี้เนี่ยคือติดเชื้อนะครับคุณผู้ชมครับ ในขณะที่ภูตบรรพบุรุษเนี่ยคืออีกกลุ่มหนึ่งไปเลยนะครับเอางี้เลยนะพี่เฮ้ยแต่ผมชอบนะเล่าเรื่องดีนะคุณผู้ชมครับเราก็หามาตั้งนานนะครับว่ามันเกี่ยวอะไรกับเรื่องราววะมันอยู่ใต้ดินแล้วมันทำไมวะอ๋อกูเก็ตแล้วนะครับ เขารอ DLC นี่เองนะครับคุณผู้ชมครับโอ้กูปวดหัวเลย ถ้าคุณสังเกตคุณจะสังเกตเห็นใช่ไหมครับว่าไอ้เขาที่มันจะมีรอยบากๆขีดๆนะครับนะนั่นแหละคือคำสาปปรสิตนะครับนะแล้วเขาใช้สีให้รู้เนี่ยแล้วคุณผู้ชมครับโดยเฉพาะเขาพันธุ์ผสมซึ่งแตกหน่อใหม่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าถือเป็นสัญลักษณ์ผู้นำแห่งวิญญาณนะครับนะในขณะที่ถ้าเป็นของแท้นะครับเนี่ยไอของแท้ที่เราได้มาครับเห็นไหมมันจะเป็นกิ่งที่ค่อนข้างดูสดและดูสวยนะครับนะเนี่ย ให้รู้กันไปเลยครับว่านี่คือของแท้นะครับนะส่วนของปลอมเนี่ยมันจะมีรอยขีดขีด <laughs> บ้าบอคอแตกเฮียกูต้องมานั่งบอกอะไรกัน <laughs> ตลกเนาะคุณผู้ชมครับแต่ว่ามันเป็น fact ในเกม Elden Ring นะครับคุณผู้ชมครับโอ้โหตายนะครับตายตายตายนะครับนะอัศวินเพลิงนะครับนะได้ข้อมูลมาแล้วครับ ร่างวิญญาณอัศวินผู้ขึ้นตรงต่อ messmer ใช้ดาบใหญ่ทรงเรียวและมนตราเพลิงอิลเป็นสหายของปราดซันซาและเป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนในการเก็บรักษาเมล็ดผู้ธุลีได้รับการบูชาในฐานะผู้พิทักษ์คลังนะครับนะเขาเอามาแขวนไว้ทำไมวะเอาไว้แบบอวดอวดเหรอหรือเอาไว้โชว์เหรอ นอกคุณผู้ชมครับตอนแรกก็นึกว่าเป็นรูปปั้นธรรมดาแต่ดูดีๆแล้วมันน่าจะเป็นซากอะที่เคยแบบว่าฆ่าได้แล้วก็เอามาแขวนโชว์มาสตาร์ฟแขวนโชว์อะไรอย่างงี้มั้งนะครับนะดูเหมือนว่าพวกเขาจะเก็บพวกบรรดา seed พวกนี้ไว้นะครับนะ ไอ้พวกกระดูกพวกนี้มันสามารถเอาไปทำอะไรได้วะคือมันเหมือนกับเป็นธุลีสถิตวิญญาณอย่างเงี้ยเหรอแล้วดึงพลังเวทออกมาหรือเปล่านะครับนะหรือสกัดออกมาได้หรือเปล่าที่เขาบอกว่าเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้นะครับนะก็คือว่าสิ่งที่เก็บไว้ดันมีทั้งแบบว่าเป็นทั้งม้วนคัมภีร์แล้วก็เป็นทั้งพวกโครงกระดูกนะครับมาให้ศึกษาด้วยนะครับนะ เขาศึกษาเพื่ออะไรวะไม่ใช่น่าจะไม่ใช่เรื่องของโบราณคดีอย่างแน่นอนนะครับนะธุลีวิญญาณธุลีวิญญาณบรรพบุรุษอาบด้วยวิญญาณแข็งแกร่งบูชากันตามเมืองหมู่บ้านในดินทั่วดินแดนเงาทมิฬหาได้จากซากศพผู้มีเขาเป็นต้นเมื่อนำมาใช้ที่พรจะเพิ่มความคุ้มครองแห่งธุลีวิญญาณความคุ้มครองแห่งธุลีวิญญาณจะเพิ่มพลังโจมตีและอัตราความเสียหายให้แก่ร่างวิญญาณและภูตอาชาที่อัญเชิญออกมาแต่ไม่มีผลนอกดินแดนเงาทมิฬว่ากันว่าซากศพแห้งถือเป็นเทพแห่งปฐพีธุลีวิญญาณถือกำเนิดขึ้นอย่างเงียบงันในฝ่ามือของซาก ง่ายๆก็คือว่าที่เขาบอกว่าเป็นคลังเก็บเมล็ดพันธุ์ในที่นี้ก็น่าจะหมายถึงบรรดาพวกวิญญาณนั่นแหละที่ เครื่องรางตาไข่มุกบวก3ครับโอ้โหอย่างโหดครับเถื่อนเลย เนี่ยคุณผู้ชมครับเห็นไหมครับเขาพวกเนี้ยมันน่าจะเป็นเขาจากคำสาปปรสิตนะครับนะ ก็คือว่าน่าจะเป็นมนุษย์ยักษ์นั่นแหละครับแต่ว่าอาจจะโดนคำสาปปรสิตเข้าไปชอนชัยหรือเปล่านะครับเหมือนกับที่ ม็อกกับ มอร์กอตโดนเลยอะครับเห็นไหมมันเป็นเขาอย่างนั้นนะครับคุณผู้ชม เนี่ยเห็นไหมคุณผู้ชมครับถ้าสังเกตดูดีๆเนี่ยบนตัวนะครับนะของบรรดาอสูรเหล่านี้ จะมีซากของไอตัวหนอนปรสิตนะครับนะที่ชอนชัยเต็มเห็นไหมครับใครที่เป็นโรคกลัวรูนี่เห็นแล้วคันนะครับอีเลยใช่ไหมครับนะนั่นแหละโดยข้อเท็จจริงก็คือว่าถามว่าแล้วทำไมคนเหล่านี้ เขาถึงไม่มีหนอนอยู่ตามแขนตามขาหรืออะไรเงี้ยบางคนก็มีบางคนก็ไม่มีนะครับเพราะว่าเขาต้องตัดทิ้งออกไงครับนะ ก็อย่างที่คุณเห็นแหละครับนะโดยส่วนใหญ่แล้วเขาจะเหลือเอาไว้หรือละเอาไว้แถวๆบริเวณหัวนะครับนะนั่นแหละครับอย่างนั้นเลย เนี่ยบนหลังเขาก็จะมีอยู่นะครับเนี่ยเห็นไหม ไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีนะครับนะเขาก็แค่ต้องตัดทิ้งออกนะครับนะโดยจะมี2แบบก็คือว่าคนที่เชื่อว่าต้องตัดทิ้งกับคนที่เชื่อว่าต้องเก็บเอาไว้นะครับนะตามนั้นเลยครับ ก็คือแล้วโรคคำสาปปรสิตเนี่ยมันมาจากดินแดนแห่งนี้หรือว่ามันอะไรยังไงผมเองก็ไม่ทราบนะครับนะ เป็นวัตถุดิบชนิดหนึ่งที่ใช้ในการสร้างเทพมีโอกาสได้จากอสูรที่มีเขาในดินแดนแห่งนี้อสูรมีเขาเงาทมิฬได้รับผลกระทบรุนแรงจากพิมพ์หลอมจนมีเขางอกไม่เกี่ยงสายพันธุ์ง่ายๆคือสัตว์อะไรก็มีเขางอกรอบตัวอย่างนี้สินะ มันก็มองได้2มุมแหละครับว่ามันจะเป็นคำสาปปรสิตหรือว่าจะเป็นการงอกก็ได้แต่คิดว่ามันน่าจะเป็นโรคคำสาปปรสิตมากกว่าแหละคือถ้าจะสรุปว่ามันไม่ใช่เป็นเพราะว่าคำสาปปรสิตแต่ว่าเป็นเพราะว่า เป็นเพราะการวิวัฒนาการของพิมพ์หลอมอย่างต่อเนื่องเป็นไปได้ไหมมันก็ได้แหละแต่ถึงอย่างนั้นก็ตามมันก็ยังบอกยากอยู่ดีว่าตกลงแล้วเนี่ย มันเป็นสิ่งที่มันควรจะเกิดหรือไม่ควรเกิดกันแน่เนาะ ก็บอกยากว่ากันตามตรง แต่ว่าถ้าเกิดว่าบอกว่ามันคือภูตบรรพบุรุษเนี่ยไม่ใช่นะเพราะว่าเขางอกใหม่อ่ะมันเป็นงอกใหม่จากเขาเดิมที่เขามีอยู่มันไม่ได้งอกจากการที่แบบมันงอกเข้าบนหลังโว้ย <laughs> คือเข้าใจใช่ไหมมันคนละอย่างกันอ่ะแต่ในเรื่อง DLC จะเป็นยังไงต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปต่อไปนะครับขอบพระคุณที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็ฝากด้วยนะครับกับเกมของผมเองนะครับ Gemini Flame Alpha Dragon เกมที่ผมพัฒนาเองหาซื้อได้ใน Steam ลิงก์ที่ฉันอยู่ด้านล่างสนใจสามารถเล่นได้บนที่ GO เลยนะครับผมขอบพระคุณมากครับ